สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องครัวบ้านๆของนางเย็นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เย็นจะพาทุกคนมาดูวิธีนึ่งข้าวเหนียวยังไงนะคะ ให้นิ่มเหมือนร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งเลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องแช่ข้าวเหนียวนะคะ หนึ่งคืน จะใช้เป็นข้าวเหนียวเก่าหรือข้าวเหนียวใหม่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็นำมาล้างนะคะ สักสามน้ำค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ให้ยางข้าวเขาออกค่ะ วันนี้ยังใช้เป็นข้าวกลางเก่ากลางใหม่นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดแบบนี้ค่ะ ข้าวของเราก็จะนุ่มข้ามคืนนะคะ ยิ่งเราล้างข้าวของเราก็จะไม่ ไม่เหนียวเป็นยางนะคะ ไม่ติดมือ หลังจากที่เราล้างข้าวจนสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่หวดค่ะ จากนั้นก็ใช้น้ำหวดหน้าข้าวอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เราจะนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ข้าวของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ จะไม่เป็นเม็ดแล้ว จากนั้นก็ให้เราซักข้าวนะคะ กลับด้านค่ะ หรือว่าพลิกกลับด้านนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ หนึ่งถ้วยตวง นี่คือขั้นตอนสำคัญนะคะ ในการที่จะทำให้ข้าวนิ่ม ก็คือราดน้ำเปล่าลงไปในข้าว จากนั้นก็ให้เราคนให้ข้าวแตกเม็ดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าข้าวไม่เยอะก็จะใส่หนึ่งถ้วยตวงนะคะ แต่ถ้าข้าวเต็มหวดก็ ก็คูณไปเลยนะคะ บวกเพิ่มไปเลย สองถึงสองถ้วยครึ่งเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนึ่งต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ ข้าวของเราก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำข้าวไปสายได้เลยค่ะ เราก็จะ คนข้าวให้กระจายนะคะ ให้อายร้อนเขาออกไปนะคะ จะทำให้ข้าวของเราเก็บได้นานขึ้นนะคะ หลังจากที่เราคนอายข้าวจนหมดแล้วนะคะ แล้วก็นำมาใส่กล่องค่ะ ยิ่งใครเอาไปใส่ถุงนะคะ ข้าวจะยิ่งนิ่ม หรือว่ามีผ้าขาวบางห่อข้าวไว้อีกทีนึงนะคะ จะนุ่มมากเลยค่ะ แต่สูตรนี้ก็นุ่มจริงๆนะคะ เย็นรับประกันเลยค่ะ เพราะว่าเย็นทำขายที่ร้านส้มตำเย็นลูกค้า ก็บอกว่าข้าวเหนียวร้านพี่นิ่มมากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เย็นด้วยนะคะ